ไม่ใช่ว่าฉันไม่ต้องการ อาจจะยังนะ
และนี่คือ PEPPERX สวัสดีค่ะ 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 หนูลูก แล้วกระเทยอย่างพี่จะอยู่ยังไงคะ ล่าสุด เจ อาร์ ด้านหน้าจากบับเบิ้ลกัมเครียดไหมลูก เดี๋ยวนี้ผู้หญิงสามารถตีลังกาแหกขาได้แล้วอะเราแก่แล้ว บริเวณสะบักของพี่สลักเพชรของพี่เริ่มเจ็บแล้วนะลูกนะ โอเคมา ก็จริงได้นะคะ สวัสดีทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 เอาล่ะมาแนะนำตัวกันแต่ละคนกันก่อนดีกว่า พี่ขอไปทีละคนเลย เริ่มจากฝั่งไหนก่อนดี ฝั่งนี้ไหมแป๊บหนึ่ง อันนี้หอบจริงหรือแกล้งพี่คะลูก
หอบจริง
หอบจริงค่ะ มามาคนแรกชื่ออะไรเอ่ย
อ่าสวัสดีค่ะ ชื่อซินเซียนะคะ
ค่ะซินเซีย พี่จะบอกว่าขออนุญาตชมหนูก่อนเลย หนูเป็นคนเซ็กซี่โดยเนื้อเสียงเลยอะ
ขอบคุณ
เป็นคนที่สามารถยืนเฉยๆพี่รู้สึกว่าฉันจะกลายเป็นพญานาคหรือไม่ พี่อยากเลื้อยตามหนูเหลือเกินกับความเซ็กซี่ของหนูเมื่อสักครู่ ภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่คุณยายเหลือเกินที่มาในวันนี้ด้วยนะคะ ท่านต่อไปกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ ชื่อมิราค่ะ
มิราค่ะ หนูเป็นคนที่พี่หมั่นเคี้ยวที่สุดบนเวทีแล้วลูก พยายามบอกตัวเองว่าอย่าวิ่งขึ้นมาหยิกน้องคนนี้นะ
ทำไมคะ ทำไมล่ะคะ
หนูเป็นคนเสียงน่ารักเสียงแบ๊วๆแบบ
อ๋อ
ตอนที่เราร้องเพลงจีนใช่ไหม
ค่ะ
มันจะมีความแบบใดๆแบบรู้สึกว่าแบบฉันอยากบิดแก้มผู้หญิงคนนี้เหลือเกิน
โอ้ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากไปหนึ่งคนดีกว่าคนนี้ ลายเต้นของเธอฆ่าคนตายได้
สวัสดีค่ะ น้ำใสค่ะ
เออ เออ รู้เลยกระเทยเลี้ยงนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ ฉันพูดแค่ตรงนี้เลยนะคะ น้ำใส หนูมีความเท่มากเลยอะคือเป็นความเท่แล้วลายเต้นเราคือแบบสุดๆมาก พี่ชอบมาก
ค่ะ
สุดยอดอีกหนึ่งคนกันดีกว่า หมายชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะหยกค่ะ
โยกค่ะ หนูเปรียบเสมือนแผงโซลาร์เซลล์ของวงนี้นะลูกนะ หนูกระจายพลังงานความสดใสเหลือเกินลูกระหว่างที่หนูร้องเพลงไป มาสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าแต่ละคนเนี่ยที่มากันในวันนี้ เรากลายเป็น PEPPERX ถูกไหมอยากรู้ว่าก่อนจะเป็น PEPPERX แต่ละคนนั้นเราเป็นใครกันมาก่อนบ้าง เริ่มจากใครดีเริ่มจากใครดี ฝั่งนู้นก่อนบ้างไหมฝั่งนู้นก่อนบ้างไหม
ยากเลยทีนี้
โอเค
ก็ก่อนหน้านี้ค่ะ หนูก็จะเป็น feel เต้น cover dance มาก่อนค่ะ
อืม
ที่กับกับที่โรงเรียนเป็นชมรมที่โรงเรียนค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ได้เจอครูมินิค่ะครูมินิ <laughs> และครูอ่าครูมินิก็ท้าทามมาค่ะ
อืม ทับทามมา ตอนนั้นพี่ถามนิดนึงว่าเราคิดว่าทำไมครูมินิถึงรู้สึกว่า เฮ้ยเด็กคนนี้มันไปได้ไกลกว่านี้ เรามองตัวเองยังไง
อุ้ยตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรขนาดนี้ค่ะ คิดว่าแบบเอ้ยเราสวมเป็นศิลปินคนนี้เราใช้มันออกมาให้มากที่สุด
อืม อ่าฮะ
แล้วก็
พี่จะนอกคำถามต่อไปเรื่อยๆนะคะ พี่อยากรู้นิดนึงพี่อยากรู้ว่าการที่เราเป็น cover dance นะคือเรากำลังสวมบทบาทเป็นศิลปินหนึ่งคน แต่วันเนี้ยเราออกจากการไปสวมบทบาทเป็นเขาอะแล้วเรากลายเป็นศิลปินด้วยตัวเราเองอะรู้สึกยังไงบ้างลูก
โอ้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะแบบว่าไม่เคยไม่เคยคิดแบบว่าไม่เคยฝันว่าตัวเองจะได้มาอยู่ในจุดๆนี้ด้วยก็ค่อนข้างยากในระดับหนึ่งที่จะหาแบบ
อืม
character ของตัวเองให้คนอื่นชอบด้วย
อ่าฮะจริงๆแค่หนูตอบคำถามพี่พี่ก็มอง character หนูออกอะนะลูก หนูเป็นคนที่ยิ้มตลอดเวลาเพราะงั้นแล้ว character หนูอะหนูต้องเป็นความสดใสให้กับแฟนคลับ เชื่อพี่อ่ะคนต่อไปกันบ้างดีกว่า สาวเท่ของเรา
เออค่ะก่อนหนูก็เริ่มจากเรียนเต้นค่ะที่ My Street Studio เลยค่ะ ตั้งแต่ป หก
ป หก
ป หก ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ม ห้า แล้วค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ เริ่มเริ่มจากเต้นก่อนเลยค่ะ แล้วก็เริ่มจากการเป็น trainee dancer แล้วก็ไปแบบแข่งเต้นต่างๆ แล้วก็
อืม
ครูเพลงกับครูนี้ก็เห็น
อืม
แววไหมคะเนี่ยเห็นแวว <laughs> ก็เลยมาเป็น trainee ศิลปินของค่ายเพลง Entertainment ค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่ป หก จนถึงม ห้า
ใช่ค่ะ
เราเคยมีการวางแผนอนาคตไหมว่าในช่วงท้าย เราอาจต้องมีการพลิกตัวให้กับครูมินิและครูเพลงในช่วงวัยชรา เราอยู่กับเขามาตั้งแต่เด็กขนาดนี้นะลูก <laughs> เอาอย่างนี้อยากรู้ว่าตอนนั้นนะจุดเริ่มต้นของการที่เราเป็นเด็กป หก คนนึงอะอะไรที่เราสนใจในเรื่องของศาสตร์ในการเต้น
โอ้
อืม
คือจริงๆ หนูชอบแบบด้านการเต้นแบบหรือว่าด้านศิลปะตั้งแต่แบบเด็กตั้งแต่อนุบาลประถมเลยค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆ เรียนเต้นกับครูฝุ่น
ครูฟูน
ครูฝุ่นค่ะเป็นเพื่อนสนิทครูเพลงที่เพชรบุรีก่อนค่ะ
ครูฟูนค่ะ
แล้วก็เลยพอครูฝุ่นรู้จักกับครูเพลงก็เลยเข้ามาเรียนกับครูเพลงที่กรุงเทพค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ชอบมากที่เรามีการบ่งบอก location ที่อยู่ของอาจารย์ด้วยนะคะ จากเพชรบุรีสู่กทมนะคะ happy มากแปลว่าเป็นเด็กที่หลงใหลในเรื่องของการเต้นอยู่แล้ว ไม่แปลกใจเพราะเมื่อกี้ลายเต้นของหนู ชัดมากกว่าภาพในอนาคตของพี่อีกค่ะลูก สุดยอดมาก คนต่อไปเพื่อความน่ารักของพี่
อ่า ของหนูตอนหนูแบบตอนเด็กๆหนูชอบเต้นชอบร้องอยู่แล้วค่ะตั้งแต่เด็กๆชอบแสดงอะไรอย่างนี้แต่พอโตมาหน่อยเนี่ยเริ่มห่างหาย
ค่ะ อืม
ใช่ ก่อนหน้าที่จะมาแบบออดิชั่นอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสาวอุบล
อืม ค่ะ
ค่ะ เตรียมสอบเข้าหมอ
อ่า
ใช่เป็นสาวหมอแล้วแบบกำลังจะสอบสอบกำลังจะได้ละ
อ่า
ตัดสินใจบอกคุณแม่ว่าแบบเอ้ยอยากลองทำตามความฝันดูสักครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งคุณแม่ก็อนุญาต
ค่ะ น่ารักมาก
ใช่ หลังจากนั้นก็ซิ่วสองปีค่ะ ที่จะเข้ามหาลัยก็เพื่อที่จะมาออดิชั่น
ค่ะ อืม
ก็ได้มาออดิชั่นค่าย Pleng Entertainment ค่ะใช
สุดยอด่มาก จริงๆ พี่จะบอกว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเป็นเราทุกวันนี้ได้อะเรื่องของครอบครัว
ใช่ค่ะ
เนาะการที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องเห็นอะไรในตัวเราแหละถึงรู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเรื่องหมอเราไว้สอบก็ได้ขอทำตามความฝันก่อน
ใช่ค่ะ ใช่
แล้ววันนี้ถือว่าฝันของเราก็เป็นจริงเข้ามาอีกหนึ่ง step แล
เป็นจริง้ใช่ค่ะ
ว
ตอนนี้ก็เป็นแบบทั้งสาวเรียนนิติศาสตร์อยู่ด้วย แล้วก็เป็นนักแสดงศิลปินด้วยรวมทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะ เลิศ
ใช่
นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าทางค่ายมีปัญหาเรื่องของข้อกฎหมาย เราก็สามารถจะมาว่าความให้กับเขาได้ด้วยหรือไม่ฮะ
อ๋ออาจจะยัง <laughs>
อาจจะยังนะ
ก่อนนะขอเรียนก่อน <laughs> ใช่ค่ะ
เอ อ มา ท่านต่อไปกันดีกว่าสาวเสียงเซ็กซี่ของพี่
ค่ะก็หนูก็คล้ายๆพี่มิล่าค่ะคือชอบร้องชอบเต้นมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ตอนสิบสามก็เริ่มได้แบบมาเรียนจริงจังใช่ค่ะแล้วก็มีส่งออบ้างแบบว่ามีค่ายเรียกไปบ้างแต่ว่าก็แบบว่าเรายังไม่ใช่สเปคของกันละกันนะคะ
อืม อืม ค่ะ เข้าใจ
ใช่ค่ะแล้วก็มันเป็นช่วงที่กำลังมีค่ายแบบว่าเข้ามาแต่เขาก็ยังตัดสินใจว่าเออจะเอาหรือไม่เอาแต่ว่าทางครูเพียงเขาก็เลยแบบว่าจกฉกตัวมาก่อน
อืม ออกมาก่อน
ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะ คือมาเฟียของวงการบันเทิงไทยของจริงนะฮะ ไม่แต่เอาจริงๆแปลว่า คือพี่จะบอกว่าสุดท้ายแล้วว่าใครก็ตามที่เห็นศักยภาพของเราเป็นคนแรกๆอ่ะนั่นแปลว่าเราสามารถมั่นใจตัวเขาได้
ใช่ค่ะ
แล้วครูเพลงก็เห็นในตัวหนู
ใช่
เนาะสุดยอดมากจริงนี่คือทั้งสี่คนของเรานะฮะทีนี้เมื่อสักครู่หลายๆคนบอกแล้วแหละว่าอย่างภาพที่พี่เห็นเนี่ยพี่เห็นว่าแต่ละคน character ต่างกันชัดเจนมากๆ แต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวตนของเราอ่ะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า อยากรู้แต่ละคนมองว่าตัวเองนั้นจริงๆแล้วมีจุดเด่นอะไรรวมไปถึงแบบเฮ้ย character พี่ฟ้าพี่ฟ้าพูดไม่ถูกแล้ว สมมติอย่างมิล่าบอกพี่ฟ้าหนูไม่ใช่คนแบบน่ารักน่ารักนะคะในเลคนปกติหนูเตะต้นกล้วยนะคะ อะไรแบบนี้อ่ะเราอาจจะเข้าใจผิดกันได้เข้าใจไหมอยากรู้จริงแล้วตัวตนของเราเป็นยังไงรวมไปถึง character ที่เราจะสามารถเห็นได้ในวงนี้แต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างเริ่มที่เซนเซียก่อนเลยฮะ
อืมก็ไม่รู้คือแบบทุกคนชอบบอกว่าหนูแบบว่าหน้าดูแรงดูดุอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เวลาหนูพูดกับไม่พูดเอาตรงๆนะ เมื่อกี้พี่คิดในใจเลยว่าในสี่คนเนี้ย พี่จะไม่แซวหนู พี่รู้สึกว่าหนูสามารถพร้อมตบพี่ได้ตลอดเวลา
ไม
แต่พอหนูพูดมาหนู่เป็นคนที่แบบอุ้ยบอกครับเข้าใจไหม
ใช่
แต่ว่าเป็นคนที่หน้านิ่งปุ๊บแรงเลย
ใช่
แล้วตัวตนหนูลายจริงเป็นยังไงลูก
เป็นยังไงพี่มิล่า
อย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
เอ้ย
โอ้ย
หน้าโหดหมดคิดดี
หน้าโหดหมดคิดดี
อ่าใช่หน้า
หน้าโหดโหมดคิตตี
ใช้่ค่ะ
ติ่มติ่มค่ะไม่ค่อยอะไรใคร
อืม ติ๋มติ๋มพี่แต๋วแต๋วอยู่ด้วยกันได้ โอเคค่ะ ต่อไปดีกว่ามิล่าล่ะ
หนูน่าจะสลับกับเซียแบบภายนอกหนูตัวเล็กแต่ว่าแบบเวลามีปัญหาอะไรน้องๆชอบจะแบบเอ้ยพี่มิลาลุยเลยบุกเลยหนูจะเป็นสายบุกค่ะ
จริงเหรอ เออ ดันไปก่อน พี่เข้าใจ ถ้าสมมติว่าอยู่ๆมันมีแบบว่าเป็นแฟนคลับที่แบบว่าวิ่งขึ้นมาบนเวที
ค่ะ
หนูจะใช้ท่าอะไรในการทำร้ายร่างกายเขากลับไปคะ
อ๋อ คือด้วยความที่ว่าแบบในเวลา performance อะค่ะหนูจะชอบใช้สายตา
อ่าอ่า เออจริง
สายตาแบบว่าเอ้ย
อืม
เราเรามีแบบ foxy eyes เราก็จะอืมอืมนิดหน่อยเวลาแบบอ่าแฟนคลับประชิดตัวอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบ
เออ ค่ะ อืม แค่มองอย่างเดียว
มองมองค่ะ
นี่คือทักษะที่จะมีแค่ในตัวของมิล่าและครูฝ่ายปกครองเท่านั้นนะคะ ที่มีการใช้สายตาในการดุเด็กได้ไม่แต่เราเป็นคนตาโตไงเราเป็นค่นตาดุ
ทำได้แค่มอง ใช ค่ะหนูเป็นคนตาอย่างนี้นะคะ หนูไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่คิดอะไรเลยนะฮะตอนนี้เรามีคนหน้าดุสองคนในวงแล้วนะคะ ไปคนต่อไปกันดีกว่า
อ่า
จริงๆแล้วเราตัวตนของเราจริงเป็นยังไง
เป็นอย่างนี้เลยค่ะ ดีดดีดดีดทั้งวันเลยค่ะ
ค่ะ
ดีดทุกวันดีดทั้งวันเลยนะคะ
ค่ะ
ดีดกว่าหนังกระติกกระดูเนี่ยค่ะโอ้ยหนังกระติกว่ะโอ้
เออรู้โอเค
หนังยาง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะหนังยางก็หนู
คือเราเป็นคนที่ energy เยอะมาก
เยอะมากค่ะ
ท
สุด
ทีนี้พอเรามาอยู่ในวงแล้วอะเราต้องแบบครูเพลงบอกไหมว่าอยากให้เพิ่ม energy ไปมากกว่าเดิม หรือว่าอยากให้ลดลงมากกว่าเดิมหรือว่าเป็นตัวเองได้เลย
ๆอย่าถ้ามากกว่านี้
อาจจะ
ไม่อยู่แล้วค่ะ หมายถึงคุมไม่อยู่แล้ว
ค่ะ ครูไม่อยู่นะอันนี้คือมากเกินไปแล้ว
ใช่ อันนี้พยายามคิดไว้อยู่ค่ะ
อันนี้คือสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำใสอะค่ะ
จริงเหรอคะ
นี่หนูนิ่งสุดแล้ว
ถูกต้องค่ะนี่สิบ
สักแปดสิบหนูเคยปีนตึกชั้นหกไหมลูกไม่เคยเนาะไม่เคย อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ มาคนต่อไปกันดีกว่า
ยากเลยทีนี้
เออ
คืออาจจะเป็นคนโกโก้ตลกตลกพูดไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
หนูกับหยกอยู่ด้วยกันไม่ได้ค่ะ เพราะว่าพูดไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
มันจะมีความเป็นชาวประมงเพราะเราจะออกทะเลกันทั้งคู่ถูกไหม
ใช
ถูกค่ะ
่
เออ พี่จะบอกว่าเราดูเป็นคนที่แบบแอบมีความขี้อายเล็กๆไหมลูก เป็นไหมเพราะพี่สังเกตว่าเวลาที่เราเราเราตอบคำถามพี่อะเราจะคอยหันมองเพื่อนๆตลอดเวลาว่าช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยตลอดเวลา
เสียงในหัวเลยค่ะเมื่อกี้
ใช่ไหม
Help me
แต่ว่าเป็นคนไม่จะบอกว่าจริงๆแล้วว่าเราอะสามารถใช้ character เนี้ยในการแบบเอ่ออยู่บน stage ได้เลยนะ กับความแบบน่ารักความสดใสของเราแบบนี้เนาะมั่นใจเพิ่มขึ้นพี่มั่นใจว่าเรามีของดีอยู่ โอเคมาคำถามต่อไปดีกว่าอยากรู้ว่าแต่ละคนสมมติว่าแน่นอนว่าเราจะทำอะไรสักหนึ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างขึ้นมาเนี่ยเราต้องมีการคิดมาแล้วว่าเฮ้ยอีกปีข้างหน้าอีกสองปีข้างหน้าสามปีข้างหน้าจะเป็นยังไง อยากรู้ว่าแต่ละคนนะฮะมองตัวเองวง PEPPERX เนี่ยในอีกสามปีข้างหน้า ว่าเราจะอยู่ตรงไหนของวงการบันเทิง เออ ห้ามตอบรัชดาอะไรแบบนี้ไม่เอานะคะลูกนะ มาอ่ะเราเป็นพี่สุดของวงหรือเปล่า
เอ้ยอุ้ยหนูน้องเล็กค่ะ
น้องเล็ก โอเคค่ะ น้องตัวเล็ก มาอยากรู้ว่าเวลามองว่า PEPPERX อีกสามปีข้างหน้า เราจะเป็นยังไงกันบ้างสี่คนนี้
หนูรู้สึกว่าแบบพวกเราทั้งสี่มีเป้าหมายตรงกันอยู่อย่างหนึ่งที่หนูมั่นใจมากแน่ๆก็คือพาวงไปแบบไปเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ค่ะ
ฮะ อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นโคเชล่าโตเกียวโดม
อ่า
ยกตัวอย่างเช่นประมาณนี้หนูหนูอยากไปหนูอยากแบบไปไปถึงขั้นนั้น
ค่ะ
อยากมีสักครั้งในชีวิตค่ะในฐานะวง
อืม
PEPPERX ใช่
สุดยอดมาอ่ะต่อไปดีกว่าใครดีใครดีใครดี
มีการเบี่ยงกันเล็กน้อยนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะน้ำใสมา
วงนี้ intro
เอ่อ อีกสามปีข้างหน้า คืออย่างที่พี่มิราบอกแล้วก็น่าจะมีเป้าหมายเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ
อืม
แต่ว่า มันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะคือตอนนี้แค่แบบมีทุกคนมีคนที่รัก
อืม
หนูแค่ต้องการให้ทุกคนยอมรับแล้วก็รักความเป็นเราที่เป็น PEPPER X แค่นี้พอแล้วค่ะ
อืม มาซินเซียล่ะ
ก็สำหรับหนูหนูก็อยากจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็
ฮะ
ในอีกสามปีข้างหน้าที่แบบเราจะอยู่ด้วยกันเนอะเพราะว่าสัญญาเราสามปี
อืม ฮะ
เฮ้ย ใช่
โอเค
ใช่
พี่รู้แล้วว่าชื่อของชื่อที่มาของซินเซีย หนูซินเซียจริงๆลูกนะคะ โอเคมาต่อ
ใช่ค่ะก็หนูก็รู้สึกว่าทำงานกับทุกคนสามคนนี้ก็แบบ happy ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าอยากที่จะแบบว่าไปด้วยกันแล้ว
ไปด้วยกัน ไปได้ไกล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไปด้วยกันไปไกล
เนาะแล้วเชื่อพี่เถอะว่าสัญญาสามปีไม่พอหรอก เพราะสามปีนั้นหนูกำลังจะดังมากๆลูก หนูต้องต่อสัญญากันไปต่อไกลๆ
สาธุ
สาธุค่ะ
จริงๆ
ค่ะสาธุ
สาธุค่ะ
พี่สัมภาษณ์ศิลปินเดบิวต์มาเยอะมาก พี่เห็นแววพวกหนูสี่คนไปได้ไกลแน่นอนเชื่อพี่มา
โอ้ ขอบคุณค่ะ
คนสุดท้าย รอบนี้มี mission ค่ะ ห้ามหันมองหน้าเพื่อนระหว่างการตอบคำถาม ถ้าพร้อมแล้วอีกสามปี PEPPER X จะเป็นยังไง เริ่มค่ะ
ค่ะหนูก็อยากพาวงไปได้แบบไกล
ห้ามขยับมือขวาด้วยค่ะ นี่หนูน่ารักตรงนี้ลูก นี่คือจุดขายของหนูลูก
อุ้ย
เออ
ค่ะก็อยากให้แบบมีทุกคน
ค่ะ พี่เอาใจช่วยอยู่
รัก รัก
ค่ะ
รัก PEPPER X เยอะขึ้นทุกวันค่ะแบบว่าอยากให้มีคนรักพวกเราเยอะๆอยากให้มีคนแบบติดตามพวกเรา อยากมอบความสุขให้กับทุกคนไปแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็อยากไปโคเชล่าเหมือนกันนะคะ
เออเพราะทุกคนขาต้องให้น้องๆนะทั้งสี่คนเนี่ยอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปเรื่อยเพราะเราเห็นแล้วว่าแต่ละคนนั้นขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้จริงๆนะคะ อย่างน้อยต้องมีคนคอยมองหน้ามองตากันอยู่ทีนี้ เมื่อสักครู่พี่ฟังเพลงไปแล้วต้องบอกก่อนนี่เป็นการฟังรอบที่สองซึ่งถือว่าเป็นรอบแรกที่ได้ฟังสดๆของน้องๆแบบนี้ใช่ไหมคือจะบอกอย่างหนึ่งว่าไอท่อนแบบอืมมันแบบเอ้ยมันถูกใจมากรู้สึกเลยว่าถ้ามันเปิดในผับขึ้นมา ใครก็ตามที่บอกว่าตัวเองเป็นเกย์รุกมาทั้งคืนตั้งแต่สองทุ่มคุณจะกลายเป็นเกย์รับขึ้นมาทันที คือมันอยากบดมันอยากยั่วมันรู้สึกว่าแอปไม่ไหวแล้วโว้ยอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าที่ไปที่มาของแบบอืมอาจจะยังนะมันเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างขอสักหนึ่งคนแล้วกันมา ใครดีใครดี
น้องเซียไปเลยค่ะเสิร์ฟให้น้องเซีย
น้องเซียน้องเซียมา
ก็เพลงนี้มันก็เป็น feel feel พวกเราสี่คนนะคะอันนี้ความหมายเพลงก่อนก็เป็นแบบว่า
อืม ฮะ
วัยรุ่นน่ารักสดใสแต่ว่าก็อาจจะยังไม่พร้อมกับการมีความรักในตอนนี้ใช่ก็เลยอาจจะยังนะก่อนค่ะ
อ่า เข้าใจ
ใช่ค่ะแล้วก็เพลงนี้ก็เริ่มมาจากครูเพลง
อ่า
ใช่ค่ะครูเพลงก็มีส่วนร่วมในการแต่งเพลงนี้ด้วยค่ะแล้วก็
จริงอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ demo แรกครูเพลงก็เป็นคนร้องเหมือนกัน
ฮะ จริงเหรอ
ใช่
เป็นทุกอย่าง
คุณเพลงทำทุกอย่างเลย
เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างค่ะ
นะ ชอบมากนะคะ
แต่งแต่ง แต่ง hook ค่ะ ส่วนใหญ่แบบครูเอ้ยครูเพลงแต่งแต่ง hook มีส่วนร่วมในการแต่ง
แต่งฮุก
hook แล้วก็โปรดิวเซอร์พี่สโนแมน
อืม อื
ช่วยร่วมแต่งด้วย
ม คือจะบอกว่ามันเป็นมันเป็นหนึ่งเพลงที่รู้สึกว่าพอฟังปุ๊บอะมันมีความติดหูเรื่องของ beat เรื่องของทุกอย่างเลยแล้วจังหวะแบบที่บอกอะจังหวะอื้มอะมันรู้สึกว่ามันอยู่เฉยๆไม่ได้มันต้องมีความขยับตัวใดๆมันต้องมีโยกย้ายพี่มั่นใจเลยว่าต่อให้วันหนึ่งพี่ป่วยติดเตียงพี่จะกระดิกนิ้วชี้มาเพื่อเต้นเพลงอื้มของหนูเข้าใจไหมลูกประมาณแบบนั้นทีนี้เราพูดประโยคนี้กันมาบ่อยไหมคำว่า
เราต้องมีโยกย้ายใช่ไหม
Pepper X
ค่ะ
Pepper X เนี่ยที่มาของชื่อนี้มาได้ยังไงและความหมายของเขาคืออะไร
อ๋อ ชื่อมาที่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่มา
ตุ๊ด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 อ่ะแคปมาค่ะ
Five six seven ค่ะ ที่มาของ Pepper X นะคะ
ค่ะ
ก็มาจากแบบร่วมกันโหวต